สังคมไทยกำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติด และยาเสพติดเหล่านี้ได้เข้าไปทำลายประสาท สมอง จิตใจเสื่อม ซึมเศร้า กังวล เลื่อนลอย ทำให้เสียบุคลิกภาพ ขาดความสนใจในตนเอง ขาดสติสัมปชัญญะ ร่างกายซูบซีด อ่อนเพลีย พิษของยาเสพติดทำลายอวัยวะต่างๆ ให้เสื่อมลง มีโรคแทรกได้ง่าย ประสบอุบัติเหตุได้ง่าย เพราะการควบคุมทางกล้ามเนื้อ และระบบประสาทบกพร่อง และภาวะอื่นๆ อีกมากมาย และแม้ว่ามีการปราบปรามจากเจ้าหน้าที่อย่างต่อเนื่อง แต่ด้วยการเข้าถึงที่ง่าย ราคาที่ถูกมาก และการชักนำผิดๆจากคนรอบข้าง ทำให้ประชาชนทุกช่วงอายุสามารถมีโอกาสติดยาเสพติดได้ง่าย แต่รัฐบาลก็ยังมีการดูแลและส่งเสริมให้มีการช่วยเหลือ เยียวยา และดูแลผู้ติดยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง โดยกระทรวง กรม กองต่างๆ ที่ร่วมมือกับเอกชน ทำให้เกิดการช่วยเหลืออย่างมากมาย ทำให้ผู้ที่ติดยาเสพติดสามารถกลับมาใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้ แต่หลังจากกลับมาสู่การใช้ชีวิตปกติแล้ว กลับไม่มีงานทำ ไม่มีหนทางทำมาหากิน ก็เป็นปัญหาใหญ่ที่สุดที่ทำให้คนเหล่านี้กลับไปสู่การติดยาเสพติดอีกครั้ง กระทรวงแรงงานห่วงใยกลุ่มผู้ได้รับการเยียวยารักษาจากการติดยาเสพติดให้ไม่หวนกลับไปอีกครั้ง โดยมีการให้ความรู้ การพัฒนาทักษะ การแนะแนวอาชีพ จัดหางาน เปลี่ยนจากผู้เลิกยาให้เป็นแรงงานที่มีคุณภาพ สามารถมีรายได้ เลี้ยงดูตัวเองได้อย่างยั่งยืน ให้กับประชาชนทั่วไป โดยได้มอบนโยบายให้กับกรมการจัดหางาน กองส่งเสริมการมีงานทำ ให้วางแผนและจัดการสร้างรากฐานที่มั่นคง โดยการมอบโอกาสทางการศึกษา การฝึกอาชีพ การประกอบอาชีพ และส่งเสริมอาชีพอิสระให้กับผู้เลิกยาเสพติด โดยการสาธิตอาชีพและฝึกปฏิบัติอาชีพอิสระ และมีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญในการประกอบอาชีพมาให้ความรู้และสาธิตการประกอบอาชีพ การศึกษาดูงานตัวอย่างของกลุ่มผู้ประกอบอาชีพอิสระที่ประสบความสำเร็จ การให้บริการข้อมูลเกี่ยวกับการประกอบอาชีพอิสระ เช่น ข้อมูลแหล่งเงินทุน ข้อมูลแหล่งฝึกอาชีพ รวมถึงความรู้ด้านการประกอบกิจการ เช่น การบัญชี การตลาด การขายสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ หรือการพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์ เป็นต้น การประสานงานกับสถาบันฝึกวิชาชีพ หรือสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานต่างๆ เพื่อแนะนำช่องทางในการฝึกทักษะอาชีพเพิ่มเติม ที่เกี่ยวข้องกับการให้ความรู้ในการประกอบอาชีพ เพื่อส่งเสริมการประกอบอาชีพอิสระ โดยมีการติดตามผลการนำความรู้ไปใช้ประกอบอาชีพในอนาคตต่อไป และยังสามารถจำหน่ายสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ ของกองส่งเสริมการมีงานทำ สำนักงานจัดหางานจังหวัด และสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานคร เช่น Facebook และในรูปแบบ e-catalog เพื่อช่วยในการประชาสัมพันธ์ โดยกระบวนการในการสร้างงานสร้างอาชีพของกองส่งเสริมการมีงานทำ การแนะแนวอาชีพ บริการแนะแนวและให้คำปรึกษาด้านอาชีพ แก่ประชาชนผู้ขอรับบริการ เพื่อให้ได้รู้จักและเข้าใจตนเอง ได้รับทราบข้อมูลโลกการศึกษา ข้อมูลโลกอาชีพ ข้อมูลตลาดแรงงานปัจจุบัน และแนวโน้มตลาดแรงงานในอนาคต รวมถึงข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ซึ่งสามารถนำไปใช้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจ ในการเลือกศึกษาต่อและเลือกอาชีพได้อย่างเหมาะสม การทดสอบความพร้อมทางอาชีพ มีแบบทดสอบให้บริการ เช่น แบบวัดบุคลิกภาพเพื่อการศึกษาต่อและการเลือกอาชีพ แบบทดสอบความพร้อมทางอาชีพ แบบประเมินความพร้อมทางอาชีพ ฉบับนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ 3 แบบประเมินความพร้อมทางอาชีพ ฉบับนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลาย แบบทดสอบทักษะด้านภาษาอังกฤษ ซึ่งเมื่อทดสอบแล้วจะสามารถทราบบุคลิกภาพความสนใจ กลุ่มอาชีพที่สอดคล้องกับบุคลิกภาพของตนเอง และระดับความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ศูนย์ข้อมูลอาชีพ เป็นแหล่งสารสนเทศข้อมูลต่างๆ ให้แก่นักเรียน นักศึกษา และประชาชนทั่วไป ได้ค้นคว้าข้อมูลทางอาชีพต่างๆ ทั้งข้อมูลอาชีพในระบบ อาชีพอิสระ ข่าวสารตลาดแรงงาน สถาบันการศึกษา แหล่งฝึกอบรมทักษะอาชีพ และแหล่งเงินทุนตลอดจนข้อมูลที่เกี่ยวข้องอื่นๆ ส่งเสริมการรับงานไปทำที่บ้าน สนับสนุนส่งเสริมให้ผู้รับงานไปทำที่บ้าน มีการบริหารจัดการที่มีความเข้มแข็ง เพื่อประโยชน์ในการรับงานไปทำที่บ้านอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมการเพิ่มทักษะอาชีพ หรือศักยภาพในการบริหารจัดการ การรับงานไปทำที่บ้าน ตลอดจนสนับสนุนเงินกู้จากกองทุน เพื่อรับงานไปทำที่บ้าน การจดทะเบียนเพื่อผู้รับงานไปทำที่บ้าน เป็นการเสริมสร้างให้ผู้รับงาน เพื่อสร้างความมั่นคง และเพิ่มผลิตภาพในการผลิต และล่าสุดกับแพลตฟอร์มคนทำงานของกรมการจัดหางาน เป็นแพลตฟอร์มที่ให้บริการสำหรับประชาชนคนไทย ที่ต้องการประกอบอาชีพอิสระ ทั้งแบบงานหลักและงานเสริม ให้มีแหล่งลงประกาศงาน เพิ่มโอกาสในการได้งาน มีรายได้ รวมทั้งให้บริการผู้ว่าจ้างที่ต้องการจ้างทำชิ้นงาน ผลงาน หรืองานสอน และให้คำปรึกษาให้มีแหล่งในการหาผู้รับงานอิสระที่มีผลงาน ความสามารถตรงกับคนที่ต้องการ ผู้รับงานอิสระและผู้ว่าจ้างในแพลตฟอร์มนี้ ผ่านการคัดกรองยืนยันตัวตนมาแล้ว สามารถระบุตรวจสอบได้ และที่สำคัญแพลตฟอร์มนี้ให้บริการฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้น ทั้งหมดนี้กรมการจัดหางานกองส่งเสริมการมีงานทำต้องการให้ผู้ที่เลิกยาเสพติด และประชาชนทั่วไปมีอนาคตที่ดี มีงานทำที่มั่นคง มีรายได้ที่สามารถเลี้ยงดูได้ทั้งตัวเองและครอบครัว เพื่อให้ห่างไกลและสร้างสำนึกให้กับคนรอบข้าง เพื่อให้เกิดเป็นเกราะป้องกันยาเสพติดให้กับชุมชน และไม่กลับไปสู่วังวนของการเสพยาเสพติดอีกตลอดไป หากสนใจหางานหรือต้องการประกอบอาชีพอิสระ สามารถติดต่อสำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัด หรือสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานคร พื้นที่ 1-10 หรือโทร สายด่วนกรมการจัดหางาน 1506 กด 2